เสีย
ตอนเดิน
งคนอยู่ที่ไหน
คือน้ำ น้ำตกไง
ไม่เห็นรถอยู่
เออ ทำไมมีรถจอดอะไรจอด
ไม่เจ้าที่หรอ
ไม่รู้ ตอนนี้เรามาเดินป่าค่ะ
ไม่รู้ ไปทางนั้นเข้าไปได้เลย
ไม่รู้
เขาก็บอกให้เรามาจอดตรงนี้
<laughs> ลานกลางเต็นท์ เดินไป500 เมตรถึงน้ำตกโดนหลอกซะแล้ว
50 เมตร
<laughs> เออ 50 เมตร 50 เมตรมันก้าวเดียวเอง
รถยนต์ 50 เมตรรถยนต์ไม่ใช่50 เมตรคน
เหรอ
ไปถึงเรา
ไก่บ่จ้า
บอกค่ะ
<laughs> ถึงแล้ว
ถึงเลยค่ะ ใช่แบบนั้น จากฟ้าค่ะ
ขันทองพยาบาท
ขันทองไหม
ห่วย
ลองคิดดู
ต้นไม้พริก
อันนั้นล้มแล้ว
ต้นไม้ลง
ต้นไม้ล้มอย่าข้าม อะไรอ่ะ ต้นอะไร
ก็ทิ้ง น้ำทิ้งขยะลง
เอ้า
อ๋อก็ถูกแล้ว
มาถึงไหนเนี่ย
มันก็มีถนนไงกั้นไว้
โอ้รถเจ้าหน้าที่มั้ง
อืม
เขาไม่ให้รถคนเข้า
ถ้าเข้าก็เต็มหมดเลย
มาหาเข้า
ก็เย็นสดชื่นอยู่นะ ถ้าลมมาเนี่ย มัน
ใกล้น้ำตกไง
อืม
หรือมันฝนจะมาไม่รู้
น้ำตกใหญ่เลยเถอะ
ก็ ต้นอะไรอ่ะ
โอ้ใครจะไปรู้
ป่าแม้ <laughs> ไม่ใช่ป่าไม้ คุณป่าแม้
ต้นมะแขวมะแขว
ป่าไม้ไม่มา ป่าไม้วันนี้ ป่าไม้พักแผ่ว
มะแขวมะแขว
เอามาทางเดินทางเดินศึกษาธรรมชาติ
ศึกษาธรรมชาติ ไปตรง มันตรงนี้มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เนี่ย
มันก็เดินลงมาห้องไง
เนาะ
ที่เราเดินลงมา
เมื่อกี้
ใช่ก็อาบน้ำกันอยู่
อืม
เล่นแล้วก็อาบน้ำ
ของ
มีสะพานข้ามจุดูจุดู เอ้ย พ่อใหญ่ เพื่อนหูเพื่อนตา
ไม่ได้ว่าเป็นโรคจิตเขาเนี่ย อืม เห็นอะไรนะถ่ายอะไร
ใบไม้แห้งไง
คือประมาณสิ
ฤดูใบไม้ร่วง
เป็นอะไร คนเยอะอีก ตลาดตำบล รถ
มาออกกำลังกาย
รถหมอขึ้นมาแล้ว
รถพยาบาล สำหรับปฐมพยาบาล
<laughs> ปฐมพยาบาลก็นั่ง
<laughs> ช่วยยายด้วยเอาแล้วรถคันนั้นรถใคร
เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่คนที่พักเลย เขาเข้าหาของด้วย
<laughs>
ไปสงสัยอะไรนะหลังนี้คนจะไหน
ก็อยากจอดบ้าง
ถ้าตัวเองเข้ามาแล้วอย่างไรรถไม่รถไข่
<laughs> เอานู่นไปนู่นอีก
นี่ไงข้างล่างนะ
มีป้ายอีก